สวัสดีครับชาวเกมเมอร์วันนี้อยู่หอนะครับไม่มีอะไรทำก็ อัพเอ่อคลิปเล่นๆนะฮะ คลิปที่พอจะอัพได้แล้วก็ไม่กระตุกมันก็มีอยู่เนี่ยนะ Angry Bird Season นะฮะ โอเคเราจะมาเล่นปี สองพันสิบสอง ซีซั่นล่าสุดนะครับ Piglantis นะฮะ ทำไมเสียงมันเงียบวะลืมเปิดเสียง เปิดเสียงก่อน โอเคไปเลย Piglantis จะมาเริ่มเล่นกันที่ด่านหนึ่งนะฮะ ก็เริ่มสองด่าน มีเอ่อ การระบบการเล่นใหม่คือมันต้องใช้ไหวพริบมากกว่าเดิมฮะ เราสังเกตดูว่า ลองยิงไป อ่านก Angry Bird ของเราเจาะทรายไม่เข้านะฮะก็ ต้องใช้ หลักการลอยตัวนะฮะฟิสิกส์ฟิสิกส์ โอ้โห ยิงลงน้ำแล้วมันก็จะลอยขึ้นมาพลาดพลาดพลาด นี่ยิงลงน้ำแบบนี้ลอยตัวขึ้นมาปั๊บ อุ้ยเว้ย ยอด อ่าครับยิงมุมเดิมครับมุมเดิม โอ้ยสัตว์ ลงน้ำครับแบบนี้ครับ โอ้ย มันเป็น เกมเกมหนึ่งที่เล่นยากเหมือนกันเนี่ย มุมเดิม นี่นะ นี่นะโอ้ ไอ้ยาเทียนทีไม่ระเบิดวะ เบิก ไอ้ยามุก ตูม บูม บูม จม เย็ด โอเคผ่านแล้วด่านหนึ่ง โอเคฮะ เหลือตัวหนึ่งด้วย ผมทำไว้สูงสุด หกหมื่นสี่นะ อ๋อแต่เราไม่สนครับเราเคลียร์ด่านไปเพราะวันนี้ไม่มีอะไรทำนะ ไม่ใช่ไม่มีอะไรทำมีงานทำ <laughs> แต่ว่าเออทดสอบประสิทธิภาพโน้ตบุ๊กของตัวเองนะ เกมอื่นมันอัด เกม เนี้ย เฮ้ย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  เย้ เย้ โอเค เรียบร้อย ไปอันต่อไป อันนี้ อันนี้น่าจะ วางแผนอย่างนี้นะฮะ ย้ำยิงลงไป บูม บูม เออ เหลือตัวเดียว เฮ้ยเชี่ย ไม่เอาครับ มันมันผิดพลาดแล้วก็ ได้ อุ้ย อุ้ยมันโดนพื้น ตัว ไม่ได้ ไม่เอาแบบนี้ เอ้ยมีแบบนี้ด้วย โกง โอ้แม่งโกง แม่งโกงจริงเห็ด นี่มันต้อง เย้ เย้เย้ ไปครับ จะทำการเล่นห้าด่านด้วยกันนะฮะ หวังว่าน่าจะพอ ให้เหลือน้อยไปเอ้ยเย็ดได้สามดาวด้วย โอเคเรา โดนหัดไปเต็มๆนะครับ อืม เอาอ่ะ อี แผนของผมคือยิง ยิงไม้นะ ไม้ ฝั่งตรงข้ามกันเลยวะ นี่นี่ นี่ก็อย่างนี้ เก็บ เก็บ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 หมูหมูหมู โกงกูเฟอร์ อืม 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 อืมตีซะมั่ง ไอ้เหี้ยไปไหนแล้ววายห่วย ไม่ รู้จักไหมกู Angry Bird เอ้ย เอ้ยเอ้ย ลงลง ไม่หมู หมู ตัวเดียวครับเก็บสแปร์ให้ได้ เก็บเลย อืมเรียบร้อย นอนอืด เย้ เอสสกอร์ได้สูงกว่า ดาวได้ดาวเดียว อืม ไม่ นี่กูระเบิด หมู หมูหมูหมู ไอหมู อืมอย่างน้อยก็ไป เอสเค บรรลุโอ้โหบรรลุ จริงๆมันต้องน่าจะตัวเดียวอ่ะ ตัวเดียวลง เย็นเคสามดาวด้วย โอเคทีนี้เอ่อแผง ดิ่งข้างล่างครับ คุณอึ้ง คงสร้างไม่ได้นะคงสร้างไม่ได้คงสร้างไม่ทัน เอ้ยชนปะการัง ได้ นี่นี่ ไม่ได้ นี่ บอง พี่บองเย่ เย่ เย่ ถึงขั้นบรรลุครับ คะแนนสูงกว่าด้วยเอาไงอ่ะบวกไปหนึ่งหมื่นเลย เย้สามดาวด้วย โอเคครับ เริ่มจะหยุดไม่อยู่แล้ว ไม่เอาไม่เอา อีไม่เอา โอ้โหมากระตกเลยตอนนี้ กูเล่นเกมอยู่ เออ ไม่ เออ นี่ ตามแผนที่วางไว้ ตามแผนที่วางไว้ไม่ใช่แบบนี้ เออ ดูเหมือนจะใช่นะ ไอหมูขี้โกง หมูเขียว หมูเขียวขี้โกง เฮ้ยไม่เอา อย่าตามแผนที่วางไว้ไม่ใช่แบบนี้ อ๋อ ว่าไปมันก็ดีอีกอย่างนะ ต่างกันมากครับ อ้า แผนที่วางไว้ แผนที่วางไว้กูไม่ใช่แบบนี้ โอ้ย ขนาด Angry Bird ยังกระตุกเลย ยาเป็นต่าง เฮ้ย ไอ้หมู ต่างกันมาก เฮ้ย ลง ลง อืมยิ้มทำไม เป็น เย่ แต่คะแนนได้ต่ำกว่าฟัง โอเคครับ เอา ไว้แค่นี้ก่อนนะ เอ่อ เป็นคลิปทดลองโน้ตบุ๊กเล่นๆนะฮะ อาจจะไม่มี part ที่สองสำหรับเกมเกมนี้นะฮะ โอเค ก็ขอ bye bye ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ